กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 
ถังขยะ Kumusta สวัสดีค่ะทุกคนพิมก็อตซิลลาตอนนี้เราอยู่กันที่ซุปเปอร์ฟิลิปปินส์
อ่านว่าอะไร
Palengke
อ่านเหมือนพี่เป๊ะเลย
อ้าวจริงเหรออ่านว่าไงพี่กะ
Palengke
ตะกี้ Kumusta แบบว่าสวัสดีในภาษาฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นภาษาตากาล็อกนะคะทุกคนมีความรู้นิดนึงส่วน location ของที่นี่ก็ต้องให้พี่โมอธิบายเพราะพิมพ์ไม่รู้นั่งมาอย่างเดียวอธิบายหน่อยครับว่าจะมาที่นี่อย่างไร
อยู่ใกล้ๆซอยปรีดีพนม สี่สิบสอง ครับผม
ปรีดีพนมยงค์สี่สองมาวันนี้ด้วยความที่พิมพ์ก็คิดถึงฟิลิปปินส์เซบูพิมพ์กับพี่โมเคยไปกันแล้ว น้ำใสๆเป็นประเทศที่ธรรมชาติสวยมากแล้วก็เพิ่งมาเห็นว่ามันมีซุปเปอร์อยู่ที่กรุงเทพด้วยพิมก็เลยจะพาทุกคนมาหาของแปลกๆกินตอนไปฟิลิปปินส์เราก็กินแบบพวกพี่ไกด์เขาเอามาให้เราก็แทบจะไม่ได้หาซื้ออะไรเองแต่ว่าของที่ฟิลิปปินส์ราคา rate เท่าๆกับไทยเลยอะดูกัน ทำไมมันก็ดูเหมือนของไทยทั่วๆไปพิมอะนึกถึงฟิลิปปินส์ก็จะนึกถึงมะม่วงอบซึ่งอันเนี้ยดังมากที่ฟิลิปปินส์ไปกี่ทีต้องกินกับน้ำมะม่วงปั่นอร่อยมากอ่ะพี่โมอยากกินอะไรนะ Adobo งงสิ
อาโดโบ
Adobo คืออะไร Adobo คืออาหารประจำชาติของฟิลิปปินส์เป็นคล้ายๆหมูสามชั้นในน้ำพะโล้บ้านเราแต่ชิ้นจะใหญ่หน่อย เราถามพี่พนักงานว่าร้านชื่อว่าอะไรอ่านไม่ออกอ่าชื่อร้านอ่านว่าอะไรหรอ
Palengke.
Palengke เหมือนกันที่เราพูดปะ Palengke
Palengke
เหมือนเนาะโอเค
คล้ายๆคล้ายๆประตูกั้น
และนี่คือทั้งหมดที่เราซื้อมา เยอะมากจะกินยังไงให้หมดก่อนอื่นขอนิดนึง เริ่มทำกินกันเริ่มที่ของข้าวไป
เออ
มีที่เปิดกระป๋องเราทำช่องกันมา สามสี่ ปีแล้วปะ
ใช่
เราไม่เคยจะมีแบบความคิดจะซื้อที่เปิดกระป๋องไปสักหน่อย
โอเคได้แล้ว
อ่า
อ่ะ
เฮ้ยดูดี
ดมสิ
อาหารจีน เป็นยังไงบ้างคะ
ตบไม่ออกยังไงก็ไม่ออก
เออ
ทั้งที่แบบด้านข้างคือแบบหลุดหมดแล้วนะแต่เนื้อมันเหนียวมาก
โอ้ my god
เจ็บมือ
มาแล้วมาม่าหลังจากที่พี่โมกับพี่ก้าต้มมาส่วนพิมพ์อู้เล่นมือถืออันนี้เป็นมาม่ารสอะไรอะ
บีฟ
beef นะ beef เนื้อนะเนื้อ
น่ารักจังเนื้อนะเนื้อ
แล้วก็อะไร chicken นะ chicken ไก่นะไก่
เออ chicken นะ chicken
รีวิวทีละรสเลยแล้วกันโอเคเริ่มจาก original แล้วกัน นี่ original flavor ก็คือมีหอมกับกระเทียมแล้วก็ผักชีนิดหน่อย เส้นก็คือคือแบบ เอฟ เอฟ อะรู้จัก เอฟ เอฟ ปะ
โอ้โหเก่ามาก เอฟ เอฟ ก็รู้จักมันก็เหนียวเหนียวอ่ะ
ประมาณนั้นมาดูรสชาติโอ้โหหอมหอมกระเทียมเจียวอะ อือหือ
อืมอย่างเครื่องดูดฝุ่น หมดเลยอะทีเดียว
อืม อร่อยถ้าใครชอบกระเทียมเจียวใส่เนื้อสัตว์นิดนึงโหอร่อยมากคุณผู้ชมให้ที่หนึ่งแล้วนะยังไม่ได้กินรสอื่นเลย <laughs> รสต่อมา
Sweet and spicy
ไหนลองซิแต่รสแรกก็อร่อยแล้วนะ อืม อืม มันก็ feel แบบมีความเผ็ดบางๆอันต่อมารส chili มันซิ
แมนซี่
แมนซิตี้
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันอังกฤษ <laughs> นั่นมันอังกฤษสังเกตจะเห็นว่ามันมีมะนาวแบบเล็กๆคืออันนี้เก็บความรู้นิดนึงจากที่ประสบพบเจอฟิลิปปินส์เขาไม่มีมะนาวแบบ
อ๋อ ทีมบอลทีมบอลไม่ใช่
lime บ้านเราอ่ะ
แล้วเขาใช้อะไรเลมอนเหรอ
เขาใช้ส้มจี๊ดซึ่งมันเป็นแบบความรสชาติเปรี้ยวมันไม่เหมือนมะนาวบ้านเราอ่ะอาหารพื้นเมืองเขาก็คล้ายๆอาหารเมนูบ้านเราแบบแกงส้มต้มยำกุ้งแต่ว่าเครื่องมันไม่ถึงอ่ะไม่ครบอ่ะอันนี้ดูเผ็ดกว่าไอ้ sweet and sour อีกนะ กลิ่นเหมือนมาม่าต้มยำกุ้ง รสชาติเหมือนมาม่ารสหมูนึ่งมะนาวแต่ว่าอร่อยกว่าของไทยเฮ้ยพูดเลยว่ามาม่าของฟิลิปปินส์อร่อยกว่าของไทยวะมาดูมาม่ามาม่าไก่นะไก่ <laughs> ชอบไปออกไปตั้งชื่อเกมดีกว่า
ไก่นะไก่ก็ดูไม่ค่อยเก่ง
ไก่นะไก่ แอบอืดเบาๆแต่เส้นเขาเหนียวนุ่มดีนะสีก็จะดูแบบอาหารเจตรุษจีนนิดนึงอ่ะ
เหลืองหมี่ซั่ว
อืม
ไก่นะไก่
เค็ม <laughs> คุณชอบกินเค็มนี่คุณลองกินดู
หืม
นี่คือคนกินเค็มที่สุดในกลุ่ม
หืม
<laughs> รู้สึกถึงทะเลทะเลเซบูคลื่นซัดน้ำคลื่นอะเข้าปากเนี่ยรสชาติอย่าง
รสชาติเหมือนน้ำทะเลเข้าปากแม่งเค็มถึงโคนลิ้นอะ
<laughs> เค็มจริงมาน้ำโมรีวิว
เนื้อนะเนื้อ
เนี่ยชอบชื่อมากเลยน่ารักหน้าตาดูเป็น feel เหมือนมาม่าน้ำตก
อื้อหือ
อือหืออร่อย
เค็ม เค็มเหมือนตอนไปเล่นน้ำชะอำแล้วน้ำเข้าปาก
ลองอันนี้อันนี้เนื้อสแปมวัวมีแบบกิวกับแบบไม่กิว
เอาแบบปิ้งก่อนแล้วกัน
อ่าลองโอ้โหตอนแรกพิมพ์คิดว่าโรยอะไรกันมาหรอเปล่าไม่ กัดครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ถ้ากลัว อ๋อพิมพ์นึกออกแล้วกลิ่นมันเหมือนอะไรอาหารหมา
อาหารหมาและอาหารปลาเนี่ย
อาหารหมา
อ้าว
อ๋อที่มันเป็นตับบดเออนึกออกเพราะว่าเอาจริงๆรูปทรงมันก็คล้ายๆนะ
อ่า แล้วก็
คือว่านี่เค็มแล้วไอ้เนี่ยเค็มกว่า
มาเดี๋ยวพิมพ์กับพี่กาจะลองชิมไหมนี่
แข็งเนื้อหมูซึ่งก็ไม่ไหม้เกรียมๆเหมือนกัน
ดูไม่น่ากินเลย
จะบอกว่าข้างป๋องอ่ะมันเขียนว่าไก่
อ้าวเหรอ
อ๋อไม่ใช่หมูใช่ไหม
สแปมไก่ เอ้ยอันนี้กินได้ไม่เค็มมากหรือเปล่า
มันไม่เหมือนกับเนื้อเหรอขอลอง
หยิบเลยลิ้นพังซีรีส์ลิ้นพัง
ดีกว่าเนื้อเค็มน้อยกว่า
ดีกว่าเนื้อใช่ไหม เราจะลองอันนี้ไหมไม่ลองนะ
ไม่ลองละไม่ไหวมัน
เป่ายิงฉุบเปล่า
นาแบบนี้สุบกินดิบ
ใครแพ้กินดิบ
หนึ่งชิ้นเต็มๆนะมาแพ้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันมีสองชิ้นก็คนละชิ้นไง
ไม่ไม่ไม่คนแพ้สองชิ้นเลย
โอ้โหเท่าเดียวเลยจบจบเคลียร์ๆนี่คนจริง
คุณออกอะไร
ไม่เอาเราไม่คุย
มาเป่ายิงจุบ
ยิงชุบ
เป้าเดียว มอบรางวัล
ถ่ายรูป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 รับรางวัล
มองกล้องครับหนึ่งสอง
เฮ้ย
นิ้วนางนิ้วนางโอ้
อ๋อ
my god ต้องกินจริงวะ
เค็มหน่อยนะเดี๋ยวก็ชิน
เดี๋ยวก็ชิน สามสอง
เห็นแล้วขนลุกแทนแล้ว พาไปฟอกไต ใครหยิบมาเนี่ย
ไม่อยากกินแล้วอ่ะคนละชิ้นโอ้โหชิ้นใหญ่ซะด้วยเราแบ่งกันก็ได้นะ อืม อืม
กระต่ายกับเต่าดอกแดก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 
ถังขยะ
อ้า อ้า
โอ้
อะไรเนี่ย พอก่อน
อ้า อ้าโอ้ย
มันคืออะไรวะ
มันคือปลาเค็ม
ตอนดมอ่ะนึกถึงตอนที่ขับรถกลับจากหัวหินเนี้ยมันจะมีผ่านโซนที่แบบนาเกลือแล้วก็ขายพวกปลาเค็ม
อ่า ฟิวตอนแรกอะกลิ่นนะพิมพ์นึกถึงไอ้นี่เว้ยปลาหมึกบดย่างอะ
เออเออขายขาย
ไม่ไหวจริงมาเราลองแบบตัดเลี่ยนด้วย <laughs> pineapple แล้วคือประเทศเขาก็จะมีเมนูแปลกๆแบบแกงไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใส่สับปะรดเข้าไปอ่ะหน้าตาอย่างเงี้ย เรามาลองกันว่าเป็นยังไงโอ้โหน้ำเต็ม โอ้ โอ้เคยกินไอ้นี่ปะสับปะรดกระป๋องอร่อยอย่างนั้นเลยใส่กับพวกขนมหวานไอตรงไอติมนี่คืออร่อย อืมล้างปากด้วยดิแนะนำ number one กินให้หมดเลยนะอืม
เอออร่อยจริงอะล่ะถ้ากินหมดได้ขนาดนี้
อันนี้คือ chicken sausage in afritada
อาฟิทาดา
คืออะไร afritada ก็ไม่รู้ไม่ได้หาข้อมูลมาด้วยอืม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 ไม่ออก
พวกกระป๋องของเขานี่แข็งแรงทุกอันเลยเนาะว้าอ่ะ
แข็งแรง โอ้หน้าตาดูดีนะแบบว่ามีแครอทถั่วลันเตาอะไรอย่างงี้ ถ้าเอาไปกินกับพวกราดข้าวหรือมาม่าอย่างเงี้ยใช้ได้อยู่ อืมไม่เค็มเกินได้อันนี้ adobo ที่พี่โมอยากลองกิน ตอนนี้เริ่มพังไปหมดแล้วทั้งลิ้นทั้งกลิ่น <laughs> เริ่มไม่รู้เรื่องมาลอง พี่โมอยากลองอีก
มาครับพี่โม
ทำไมอ่ะ Adobo ไง
คำใหญ่ๆอยากกิน adobo ไม่ใช่หรอ
ผมก็อยากลอง
อ๋อ ทาโร่อะ
เออทาโร่เส้นๆอ่ะแล้วก็ไปแช่น้ำ
เออ มันก็กินได้ถ้าไม่ได้ติดภาพ adobo เพราะ adobo จริงๆอะรสชาติมันจะเหมือนแบบพะโล้บ้านเราอะอร่อยไหม
เค็ม
<laughs> อีกแล้วของหวานล้างปากกัน มีคนตายอาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
แสบคอไปหมดเลยครับหมอ
ไปทำอะไรมา
เค็ม
เค็มจริงหมอยังแสบริมฝีปากเลยมาของหวานล้างปากกันอ่ะคนป่วยครับช่วยแกะหน่อยเดี๋ยวพิมจะลองแกะอันที่พิมอยากกินสุดนั่นก็คืออันนี้ bread pan เอ้ยเท่าที่ดูมันก็จะ feel เหมือนแบบขนมปังแห้งๆเขาบอกว่าเป็นรสเนยลองดูว่าเป็นไง อืมดูอาการคนป่วย <laughs> กินเถอะเอ้ยอร่อยอร่อย
มันดูดน้ำลายในปากไปหมดเลยเราจะใช้ได้
โอ้ยมันอร่อยพิมชอบ feel แบบว่าเนยๆหวานบางๆหอมๆเที่ยวเล่นต่อมา
โอ้โห
<laughs> อันนี้เป็น
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ถึงสีจะเหมือนแต่ก็ไม่ใช่ potato cheese flavor หน้าตาก็ดูเหมือนเลถึงห่อจะดูเหมือนยูโรก็เถอะ แพ็กเกจเขาดีเนาะ
แกะยากครับทุกอันเลย
เอากรรไกรมา เย้ กลิ่นหืนๆนิดนึง อืมเหมือนไอ้เนี่ย pickle
ฟิงเกิล
เออ finger <laughs> อืม
ที่เป็นคุณลุงกระป๋องนะ
อร่อยรสชาติโอเคเลย อืมอันนี้เป็นบาววอง อ่านว่าอะไร
บาหวัง
บาหวังไงแจ็คสันหวัง
คอนนิก
บาหวังคอนนิกเออนั่นแหละ หน้าตาแบบนี้ feel feel แบบโกแก่บ้านเรารสชาติ อ๋อหือเจ็บ <laughs> มันคืออะไรวะมันก็อร่อยดี
หรือเปล่า ทำไมครับ
คอแบบเค็มคอแห้งคอมากเลย
เอ็ม เอส จี ล้วนๆแต่แค่หน้าตามันไม่เหมือนกรอบกว่าแต่ได้อันนี้พิมหยิบมาหน้าตามันดูประหลาดดีพิมไม่เคยเห็นขนมหน้าตาแบบเนี้ย
เรารสชาติเหมือนคอนเน่
เหมือนหนอนฝุ่นที่เกาะเสื้อผ้าเลย
น่าจะงงว่าหนอนฝุ่นคืออะไรนี่ นี่พี่โมเกลียดมากพี่โมเห็นกี่ทีก็หงุดหงิด
เสื้อเป็นรูหมด
อ้าวเหรอมันกัดเสื้อกัดผ้าได้ด้วยเหรอ
ใช่
เบสติกเฮ้ยของนิชชินเหรอนิชชินมาม่า
เฮ้ยใช่โลโก้คล้ายๆเลย
เหมือนโออิชินะ
อันนี้ก็โออิชิ
แต่ไม่ใช่โออิชินะ
แต่ไม่ใช่โออิชิไทยนะอ่ะมาดูอ่ะหน้าตาเป็นงี้เป็นเหมือนแครกเกอร์ โอ้โอ้โอ้แทงแผลฟันคุดก็แครกเกอร์ปกติเฉยๆสีน่ารักเนาะ
ขนม อืมสีสวยมากอะ
eggnog cookie real fresh egg คุกกี้ไข่เขาบอกว่าสร้างมาจากไข่จริงๆนะ
กันไกลไหม
โอ้โหทุกอนู
เพิ่งพูด
ขี้เกียจกวาด
เพิ่งพูดกันไกลไหม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี ทำไมขนมเขาให้มาน้อยเนาะ
อันนี้ไม่คุ้มสุดเลย
อืมก็คุกกี้อ่ะ หยิบจากโต๊ะ
ก็เหมือนนมไข่
มันขนมไข่ของไทย
จริงเหรอ
แต่เป็นชิ้นเล็ก
อืมแต่มันกรอบกว่าด้วยความทำมาจากไข่เนาะ
ใช่ได้
กินกับนมกินกับกาแฟใช้ได้แต่ว่าให้น้อยไปหน่อย
<laughs> ไปอยู่ตามพื้นอะ
มาโอริโอเดี๋ยวค่อยเก็บที่หลังเลยกันนะทุกคน <laughs> อย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าเดี๋ยวเก็บที่หลังนี่โอริโอฟิลิปปินส์นั่นก็คือบิงโก อื ชึบหน้าตาดูดีนะ ชึบอ่ะมีนม อืมคล้ายๆ เหมือนโอริโออืมให้พี่โมกินลายมันน่ารักเลยเนาะ
อืมเป็นโอริโอที่กินง่ายไม่ทิ่มปาก
ชอบดิอันนี้พี่โมหยิบมาชื่ออะไรครับ
ชื่อโมครับ
ว่านม
อ๋ออ๋ออ๋อ Flat Tops Milk Chocolate
เป็นแบบซองๆ candy
เฮ้ยน่าตาได้นะ
เอ้ยน่ารักนะ
น่าเคี้ยวมากเลยอะ
อืม
อืม
เฮ้ย
โคตรดี
เกือบใช้คำว่าอร่อยแล้วล่ะ
อุ้ยช็อกโกแลตโอเคนะเนี่ย
หืมกลิ่นช็อกโกแลตตีมานี่เลย
มันนมนวลนมนม
จัดว่าหอมเลยอะ
มันคือ milk chocolate ที่ดีมาเดี๋ยวขอเคลียร์ทำความสะอาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรีวิวต่อ
ด้วยความที่ผมแพ้ช็อกโกแลต
ไม่เสียง
ด้วยความที่ผมแพ้ช็อกโกแลตแต่อยากลองโมเลยบอกว่าอะไรนะ
คนละครึ่ง
ได้ อร่อยอร่อยจัดเลยอะ fresh ขึ้นมาเลยอะน้ำตาลสูงมากหวานหวานอร่อยอร่อยเลย
ในขณะที่พวกเรากินก็คือ
ชดใช้กรรม
มาสิ่งนี้เท่าที่พิมพ์เห็นมันคือทาปาดกับขนมปัง
ไหน
นี่ เอา <laughs> พิมก็คิดว่ามันเป็นโลโก้สองด้านเป็นชีส rich original มาลอง เฮ้ยจะได้กินปะ เออ เฮ้ยกลิ่นชีสมากอะชีสจริงๆอะวันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
โอเคหมดอายุวันที่สามสิบรอด <laughs> สตูนี้ชอบมีของจะหมดอายุหรือไม่ก็หมดอายุไปเร็วเราจะแบ่งให้ทุกคนได้กินกันนะคะ ชีสแบบชีสอ่ะอืม
ปาดแล้วดูน่ากินนะเหมือนสังขยาอ้าว
<laughs> ดูน่ากินเดี๋ยวกินเลยพี่มาหาแต่สิ่งดีๆมาให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวพิมพ์
อร่อยเชื่อสิเดี๋ยวแพงสุดในนี้เลยนะ
เออร้อยกว่าบาท มาพี่โมพี่ก้าวลองกินดู
งั้นเดี๋ยวเราต้องอ่านสรรพคุณก่อนเพราะว่าอาจจะทำให้อร่อยขึ้น High Calcium โปรตีนวิตามินดีสำหรับแบบ Strength Builder
คือกินแล้วจะร่างกายแข็งแรง
เออลองดู สามสอง โอ้โห
<laughs>
เขาลืมบอกอีกอย่างนะ High Sodium
เค็มไม่มีอะไรไม่เค็มเลยเหรอ
อ้าวโคตรเค็มเลย
ขำหน้าสองคนนี้มากอะทุกคน
โอ้โหเค็มขนลุกเลยอะ
เห็นไหมพิมบอกแล้วว่าพิมนำแต่สิ่งดีๆมาให้
โอ้ยคอ
มาให้คนดู
โซเดียมพันห้า
ฮะ
โหโซเดียมพันห้า
จริงเหรอ
เปอร์ร้อยกรัมนะ
ก็ก็ก็เยอะเกินอยู่ดี อันนี้คือ Apply Sterilize Sterilize แปลว่าฆ่าเชื้อโรคแล้วท่าทางมันเหมือนจะเป็นนม เขาบอกเป็น milk drink อ่ะลองดู อุ้ยอร่อย อันนี้คือนมตาหมีเลยเว้ยอ่ะลองลอง อันนี้กินอีกทางหนึ่งนะคะ เป็นไง นม
มันเหมือนนมจีนวันนั้นเลย
ไอ้แต่มันหวานน้อยกว่า
อ่าใช่
feel แบบนมตาหมีเว้ยทุกคนมันจะมันๆอู้ดี สรุปคลิปนี้สิ่งที่ดีๆที่ควรซื้อสับปะรดมาม่า original แล้วก็ไอ้นมนี้ก็โอเค
อันเนี้ย
อีนี่ไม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 ่อ่ะขึ้นตามนี้ อันนี้คือสิ่งดีๆที่ควรซื้อตาม นอกนั้นก็ตามที่รีวิวอะเค็มเค็มแบบ เค็มจริงอะเค็มเค็มเค็มมาแบบ อ่ะพี่โมพี่ก้าชอบเมนูไหนสุด
ถ้าของคาวก็แน่นอนรส original
เออมาม่าไอ้ลักกี้มี original เหมือนกับพิมพ์
บวกหนึ่ง
อ่ะสามเสียง อันนี้คือดีสุดทุกคน ถ้าใครไปต้องซื้อสิ่งนี้กิน นอกนั้นก็ แล้วแต่ความอยากจะลองสำหรับวันนี้ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่กันต่อไปทุกคน บ๊ายบาย
ไปฟอกไตกันเถอะ
เค็มเกิน
โอ
เค็มจริงเขาบอกเค็มแต่ดีเว้ยอันนี้ไม่น่าดีนะสงสารคุณเขานะครับ
้ อุ้ยไม่เอาภาวะเนี่ย
ไหนวะ ที่มันบอกว่าสี่ชิ้น
พี่โมกลัวแมงมุม
ไอ้เหี้ย
กูหั่นมาในสามหนึ่งก็
อะไรอะ
เห็นปะ
ไม่เอา ไปเลย ไป แมงมุมไม่เอา
ไม่เห็นเลยอะอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
อยู่บนมือพิมพ์
เอามาอยู่ในนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่
มันมาอยู่ในแมสพิมพ์เว้ย
ไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มี
โอเคโอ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 
โอ้โอ้โอ้อะไรไป
อย่าเอาไปปล่อยป่า ปล่อยที่เดิมที่เดียวกับจิ้งจก โอเค มันไปแล้ว มันไปแล้วจริงๆใช่ไหมวะ
หันหลังก่อนหันหลัง
อ่ะไปแล้ว แกล้งคนอื่นอะกลัวเอง